สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของผมเครื่องแยกเหรียญอัตโนมัตินะครับชนิด ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ หนึ่ง บาท ห้า บาท สอง บาท และ สิบ บาทนะครับอัตโนมัติพร้อมแสดงผลการแยกเหรียญและจำนวนเงินทั้งหมดนะฮะผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Node เอ็ม ซี ยู ครับ อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ Wi-Fi Module นะครับเป็นตัวประมวลผลลัพธ์ครับซึ่งก็จะทำการ interface กับตัวหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด ยี่สิบคูณสี่ บรรทัด เพื่อแสดงผลการทำงานของตัวเครื่องครับโดยตัวหน้าจอ แอล ซี ดี ตัวนี้นะก็จะแสดงทั้งนะครับชนิดของเหรียญรวมถึงจำนวนของเหรียญนั้นๆด้วยนะครับว่ามีทั้งหมดในแต่ละชนิดนั้นมีทั้งหมดกี่เหรียญด้วยกันนะครับที่ทำการแยกออกมาได้และจำนวนเงินทั้งหมดด้วยนั่นเองครับซึ่งเราก็จะใช้ในส่วนของตัว Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก Wi-Fi Module เป็นตัวประมวลผลหลักครับซึ่งตัว Node เอ็ม ซี ยู ตัวนี้ครับก็สามารถที่จะทำการเชื่อมต่อกับตัวสัญญาณ Wi-Fi และ Connect เข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อทำหน้าที่ในการอัปโหลดข้อมูลนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ด้วยนะครับซึ่งในส่วนของข้อมูลที่ผ่านแอปพลิเคชันนั้น เราสามารถที่จะทำการดูจำนวนของเหรียญในแต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นนะครับ ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์นะครับ หนึ่ง บาท สอง บาท รวมถึง ห้า บาท และ สิบ บาทนะฮะผ่านตัวหน้าแอปด้วยนั่นเองครับทำให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะนะทำการดูจำนวนเงิน และจำนวนเหรียญในแต่ละชนิดนั้นๆนะครับได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับซึ่งในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับที่จะทำหน้าที่ในการคัดแยกเหรียญในที่นี้ครับเราก็จะใช้ในส่วนตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่แปะอยู่ทางด้านหลังของตัวเครื่อง ซึ่งก็จะเป็นส่วนของตัวระบบกลไกในการคัดแยกเหรียญนั่นเองครับซึ่งในสองตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรดตัวนี้มีทั้งหมด หก ตัวด้วยกันครับในแต่ละตัวก็จะประจำในแต่ละช่องของชนิดของเหรียญในแต่ละชนิดทั้งหมด หก ชนิดด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวเซ็นเซอร์ขนาด ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์นะครับ หนึ่ง บาท สอง บาท ห้า บาท และ สิบ บาทนั่นเองครับซึ่งในส่วนของตัว ระบบกลไกในการคัดแยกเหรียญนั้นนะครับเราก็จะทำเป็นลักษณะเป็นช่องๆนะครับซึ่งในแต่ละช่องความสูงของช่องนั้นก็จะมีค่าความสูงที่แตกต่างกันไปนะขึ้นอยู่กับนะค่าเส้นผ่านศูนย์กลางของเหรียญในแต่ละชนิดนั่นเองครับเนื่องจากว่าเหรียญในแต่ละชนิดนั้นนะครับมีเส้นผ่านศูนย์กลางหรือว่า diameter นั้นไม่เท่ากัน เราจึงสามารถที่จะนำส่วนของตัว diameter ที่แตกต่างแตกต่างกันได้ของในแต่ละเหรียญนั้นนำมาเป็นเกณฑ์ในการคัดแยกได้นั่นเองครับซึ่งในส่วนของการคัดแยกตรงส่วนนี้ก็จะมีกระบอก หรือว่านะครับในส่วนของตัวถังที่จะทำหน้าที่ในการเก็บเอาไว้นะครับหรือว่าในส่วนของตัว hopper นั่นเองครับในส่วนของตัว hopper ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวจาน feed เหรียญครับเราก็จะทำการเซาะร่องเอาไว้ เพื่อให้เหรียญในแต่ละชนิดนั้นเข้าไปสู่ในส่วนของตัวร่องได้ ในขณะที่ร่องตรงนี้หมุนนะครับหรือว่าจาน feed เหรียญตัวนี้หมุนเนี่ยเหรียญในแต่ละชนิดก็จะทำการ อยู่เข้าไปในช่องหรือว่าถูกใส่เข้าไปในช่องตรงนี้นะครับและเหรียญนั้นก็จะทำการไหลตามแรงความโน้มถ่วงของโลกนั่นเองครับไหลลงมา ในขณะที่เหรียญไหลลงมาครับก็จะผ่านในแต่ละช่อง ถ้าเกิดว่าช่องไหนมีขนาดเท่ากับนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางของเหรียญในแต่ละนั้นๆนะครับเหรียญนั้นก็จะไหลผ่านช่องตรงนั้นไปทำให้นะครับเหรียญที่ไหลผ่านนั้นนะครับ วิ่งผ่านตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่ติดตั้งอยู่ทางด้านหลังนั่นเอง ซึ่งตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรดตัวนี้นะครับมีทั้งตัวส่งและตัวรับนะฮะอยู่ในเซ็นเซอร์ตัวเดียวกัน เนื่องจากว่านะครับตัวส่งนั้นก็จะเปล่งรังสีอินฟราเรดซึ่งตามองไม่เห็นออกมาเมื่อเหรียญไหลผ่านนั้นนะครับรังสีอินฟราเรดนั้นก็จะสะท้อนกลับมาผ่านตัวรับตรงนี้ ซึ่งเป็นโฟโตไดโอดที่อยู่ทางด้านข้างนะครับของตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรดของเราทำให้รังสีอินฟราเรดสะท้อนกลับมา และตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับก็จะทำการส่งสัญญาณไปยังตัว node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหก เพื่อทำหน้าที่ในการนับเหรียญในแต่ละชนิดที่วิ่งผ่านตัวเซ็นเซอร์ไปนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไหลผ่านผ่านเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของตัวชุดระบบกลไกในการลำเลียงเหรียญเพื่อ ให้ตัวเหรียญนั้นทำการจัดเรียงนะครับแล้วก็ทำการเอียงได้องศา เพื่อทำหน้าที่ในการสะท้อนแสงอินฟราเรดที่เปล่งออกมาจากเซ็นเซอร์ได้อย่างพอดี เพื่อให้สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการนับได้นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับในส่วนของตัว ดี ซี Gear Motor ที่นะครับทำการติดอยู่กับตัว feeder เหรียญที่หมุนตรงนี้เราสามารถนะครับที่จะทำการปรับค่าความเร็วนะครับของการนะหมุนของตัวมอเตอร์ได้นะครับถ้าเกิดยิ่งเร็วมากเท่าไหร่อัตราการนะครับแยกเหรียญก็จะเร็วขึ้น แต่ความค่าความแม่นยำก็จะลดลง แต่ว่าถ้าเกิดช้าลงนั้น ค่าความแม่นยำก็จะเพิ่มขึ้น แต่อัตราการแยกก็จะลดลงด้วยเช่นกัน เพราะว่าตรงส่วนนี้ตัวเครื่องของเราเนี่ยจะอาศัยนะความโน้มถ่วงที่ให้ตัวเหรียญนั้นวิ่งผ่านในแต่ละช่อง ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเร็วเกินไปบางครั้งเนี่ยมันจะวิ่งผ่านเซ็นเซอร์พร้อมกันสองเหรียญก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการนับมันลดลงด้วยเช่นกันนั่นเอง ส่วนสวิตช์อ่าสวิตช์นะปุ่มสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวสวิตช์กดติดปล่อยดับ สามารถที่จะทำการกดค้างไว้ สาม วินาที เพื่อทำหน้าที่ในการเคลียร์ค่าทั้งบนหน้าแอป แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอ แอล ซี ดี เพื่อทำการนะครับเคลียร์ค่าที่นับอยู่ได้นั่นเองครับทำให้ค่าเริ่มต้นเป็นศูนย์และสามารถที่จะทำการนับใหม่ออกมาได้นั่นเองครับซึ่งในส่วนของตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องโครงอะคริลิกอย่างดีครับเนื่องจากอะคริลิกนั้นมีเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างที่จะทนทานนะฮะสามารถที่จะทำการตัดเจาะเซาะร่องให้เป็นร่องเล็กๆได้เพื่อให้ทำเหรียญนั้นทำการนะครับวิ่งผ่านได้ในแต่ละร่องนั่นเองนะครับในส่วนของตัวมอเตอร์คัดแยกเหรียญที่ติดอยู่กับตัว feeder เราก็จะใช้ ดี ซี นะครับบอร์ดไดรฟ์ ดี ซี Gear Motor ตัวนี้สามารถที่ทำการปรับค่าความเร็วของตัวมอเตอร์หรือว่าควบคุมความเร็วของมอเตอร์นั่นเองครับโดยจะอาศัยค่า pulse width mod ที่แตกต่างกันทำให้ pulse width mod ตัวนี้ไปขับมอเตอร์คือจะทำให้กำลังของมอเตอร์นั้นแตกต่างทำให้ความเร็วของมอเตอร์นั้นแตกต่างด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับและสำหรับแหล่งจ่ายไฟสำหรับตัวโปรเจกต์ของเราตรงส่วนนี้นะฮะก็จะใช้อะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์ครับเสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ที่อยู่ทางด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะครับโดยมีแกนในเป็นบวกนะฮะแกนนอกเป็นลบนะครับใช้กระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์เพราะว่าในขณะที่ตัวมอเตอร์ ดี ซี เกียร์ของเรามันทำงานมันจะทำการรับน้ำหนักในส่วนของตัวเหรียญนะฮะที่อยู่ในตัว hopper ของเราก็จะทำให้กินกระแสค่อนข้างเยอะนั่นเองฉะนั้นจึงแนะนำให้ใช้นะครับ ดี ซี อ่าอะแดปเตอร์นะครับไม่ต่ำกว่า สิบสอง โวลต์กระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์ด้วยเช่นกันโดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบนั่นเองครับตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของตัวระบบ ควบคุมที่แปะอยู่ทางด้านหลังเครื่องรวมถึงนะฮะในส่วนตัวระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมด หก ตัวด้วยกันต่อพ่วงกันนะครับเพื่อทำหน้าที่ในการนับเหรียญที่วิ่งผ่านในแต่ละช่อง ประจำนะครับหลักของเหรียญในแต่ละชนิดนั่นเองนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราทำการทดสอบนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าเครื่องนะครับ เครื่องก็จะใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าแยกทำการคัดแยกเหรียญได้ถึง หก ชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ หนึ่ง บาท ห้า บาท สอง บาท และ สิบ บาท ซึ่งเหรียญก็จะจำนวนค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการเผื่อขนาดของเครื่องและนับรางของเหรียญให้มันวิ่งผ่านตามแรงโน้มถ่วงเนี่ย มันก็จะมีความยาวที่เพิ่มขึ้นด้วย ฉะนั้นตัวเครื่องมันเลยต้องขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตในการเสียบอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ที่ผมเตรียมมาไว้ก็ขนาด สิบสอง โวลต์ กระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์ เสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ที่อยู่ทางด้านหลังเครื่องนั่นเองครับ ครับสำหรับการใช้งานครับในที่นี้ผมก็จะทำการเสียบอะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์กระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์นะครับ เข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ทางด้านตัวเมียที่อยู่ทางด้านหลังเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนการใช้งานนั้นจะต้องทำการเซตในส่วนของตัว เอส เอส ไอ ดี และ Password ของตัว Wi-Fi router ให้ตรงกับตัว Node เอ็ม ซี ยู ซะก่อนเพื่อสามารถที่ทำการ connect เข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตและทำการเชื่อมต่อนะครับและทำการส่งข้อมูลผ่านตัวแอปพลิเคชัน Blynk ได้นั่นเองครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับในส่วนตัวอะแดปเตอร์ผมเนี่ยก็จะทำการเสียบไว้กับตัวปลั๊กไฟบ้านครับผมก็ทำการเปิดเครื่องอ่า รอสักครู่ครับตัวหน้าจอ แอล ซี ดี ของเราก็จะขึ้นคำว่า Connect Wi-Fi ในส่วนนี้จะทำการเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi ที่เราได้ทำการเซตค่าเอาไว้นะฮะ อ่าได้ ไอ พี มาปุ๊บนะครับเราก็จะได้จำนวนนะครับ เหรียญในแต่ละชนิดครับที่หน้าจอ แอล ซี ดี ครับถ้าพิมพ์คำว่าจุดสองห้านะครับจุดห้าศูนย์นี้ก็คือชนิดของเหรียญครับอย่างเช่นตอนนี้ ยี่สิบห้า สตางค์ตอนนี้นะครับมันค้างเป็นหนึ่งเหรียญก็สามารถที่จะทำการกดนะกดติดไฟดับตรงนี้นะครับทำการเพิ่ม เพื่อทำหน้าที่ในการเคลียร์ค่าอ่ามันจะกลายเป็นศูนย์นะกดค้างไว้ประมาณสามวิจุดห้าศูนย์นี่คือห้าสิบสตางค์ตัวนี้มีศูนย์เหรียญแล้วเพราะเมื่อกี้เราเคลียร์ไปแล้วนะครับหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทและตามด้วยจำนวนของเหรียญและ total ก็คือจำนวนเงินทั้งหมดผลรวมนั่นเองรวมถึงเหรียญอ่ายี่สิบห้าสตางค์และห้าสิบสตางค์ด้วยนั่นเองครับและสำหรับการตั้งค่าเหรียญตรงนี้ครับเราก็ให้เหรียญนั้นนะครับทำการตั้งเพื่อทำหน้าที่ในการให้เหรียญนั้นลงไปยังร่องที่เราเซาะเอาไว้ในส่วนของตัวจาน feeder และสำหรับในส่วนของตัวแอปพลิเคชันตอนนี้ก็สามารถที่จะทำการเชื่อมต่อกับตัวเครื่องไว้แล้วเรียบร้อยเนื่องจากว่ามันจะไม่มีค่า error ใดๆเกิดขึ้นนั่นเองครับอ่าตอนนี้ก็ทั้งหมดครับก็จะกลายเป็นศูนย์หมดไม่ว่าจะเป็นยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์นะครับหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทและ total ตรงนี้นั่นเองนะครับอ่า เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบแต่เนื่องจากว่าเครื่องแยกเหรียญตรงนี้ครับอาจจะต้องมีการปรับแต่งในส่วนของตัวระบบเซ็นเซอร์หน่อยนึงเพราะว่าจำนวนเหรียญที่มันแยกเนี่ยมันค่อนข้างเยอะรวมถึงเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รวมถึงห้าสิบสตางค์เนี่ยนะครับเหรียญมันมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กฉะนั้นเนี่ยตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันมันตรวจจับหรือตรวจจับยากฉะนั้นอาจจะต้องมีการปรับแต่งเซ็นเซอร์หน่อยฉะนั้นเนี่ยค่าความแม่นยำของตัวเครื่องนี้อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถที่จะทำการปรับแต่งเพิ่มได้แต่ทางลูกค้าเขาต้องการที่จะนำไปเสนอผลงานก่อนนะครับในส่วนตัวเครื่องต้นแบบตรงนี้ก็เลยอาจจะยังนะครับสามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับเชื่อมต่อผ่านแอปแสดงผ่านหน้าจอ แอล ซี ดี สามารถปรับค่าความเร็วในการคัดแยกได้โดยใช้ ดี ซี Gear Motor ตรงส่วนนี้ผ่านบอร์ดไรก็สามารถจะทำงานได้แล้วแต่อาจจะขาดความแม่นยำอาจจะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องมีการปรับแต่งในส่วนตัวระบบเซ็นเซอร์ใหม่นั่นเองครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็ทำการหมุน อ่าเห็นไหมครับ หมุนไปทางขวาความเร็วก็จะแตกต่างกันอ่า เห็นไหมครับ อ่านะครับ จะเห็นว่าเหรียญนะครับจะไหลลง เครื่องเรื่อยๆนะครับตรงนี้อ่า อ่าครับเราอาจจะต้องจับบ้างนะครับตรงส่วนนี้ครับ อ่าประมาณนี้ครับ อ่านะครับ อ่าลองปรับความเร็วดูครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าเหรียญก็จะไหลนะครับตามแต่ละช่องนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเหรียญนะครับเมื่อเมื่อเมื่อเหรียญหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการปิดมอเตอร์นะครับได้นั่นเองครับ ก็จะตามด้วยจำนวนของเหรียญในแต่ละชนิดต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง ยี่สิบห้าตังค์ห้าบาทสิบบาทนะครับหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาท และตามด้วยจำนวน total ก็คือจำนวนเงินทั้งหมดที่นะฮะสามารถที่จะทำการคัดแยกได้นั่นเองครับ อันนี้ผมขออนุญาตนะครับใส่เหรียญเข้าไปใหม่และทำการกด reset ดูนะครับอ่า กดค้างไว้ประมาณสามวินาทีครับอ่าอันนี้เดี๋ยวลองใหม่นะครับ เปิดมอเตอร์ครับ ปรับค่าความเร็วเพราะมัน อ่านี่ครับเหรียญก็จะไหลผ่านลงแต่ละช่องนะครับ จำนวนเหรียญก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะตรงส่วนนี้ และที่หน้าแอปของเรานะก็จะแสดงจำนวนเงินนะครับอ่าอย่างเช่นตอนนี้สิบเจ็ดบาทแล้ว total นะครับถ้าเกิดว่านะครับมันนับแล้วมันช้าไปก็สามารถเพิ่มความเร็วได้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือเกลี่ยเหรียญมานิดนึงนะครับ อ่าเหรียญก็จะไหลลงในแต่ละช่องนะครับแล้วก็ทำการนับนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามสิบสามแล้วนะครับอ่านะครับก็คือจำนวนตามนี้เลยนะครับที่ดูผ่านแอปก็จะเหมือนกับที่หน้าจอแสดงเอาไว้นะครับ ลองครั้งครับ อ่ามาแล้วครับ อ่า ตอนนี้สี่สิบบาทแล้วครับ อ่านะครับ อ่านะครับ อ่าเหรียญนี้อาจจะต้องใช้ตั้งบ้างนะครับเกลี่ยๆมันบ้างพอดีอาจจะหมุนเร็วเกินไปนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบหกบาทครับที่ทำการคัดแยกและนับได้นั่นเองครับจำนวนของเหรียญก็ตามนี้เลยนะครับ ยี่สิบห้าตังค์เป็นศูนย์บาทห้าสิบตังค์นี้ผมไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็หนึ่งบาทเจ็ด เจ็ดเหรียญนะสองบาทสองเหรียญห้าบาทสามและสิบบาทสองเหรียญก็อยู่รวมอยู่ที่ประมาณสี่สิบหกบาทนะครับก็สามารถที่จะทำการดูผ่านแอปได้ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ครับเราก็เมื่อเราแยกหมดแล้วนะครับเราก็ ลองปิดเครื่องดูนะครับอ่าปิดส่วนของตัวมอเตอร์ดูครับเดี๋ยวผมจะทำการนะใส่เหรียญเข้าไปใหม่ครับลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมได้ใส่เหรียญเข้าไปใหม่แล้วนะครับอ่าตอนนี้เมื่อกี้แอปมันนับได้อยู่ที่ประมาณสี่สิบหกบาทนะตัวเครื่องนับได้สี่สิบหกบาทแอปก็แสดงสี่สิบหกนะครับผมจะลอง reset ใหม่อีกครั้งหนึงนะครับ กดค้างไว้นะครับ สามวิครับอ่าเป็นศูนย์ นะเป็นศูนย์นะครับ ทีนี้ปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราจะทำการลองนะครับโดยการหมุนบิดมอเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้จำนวนเป็นศูนย์แล้วนะครับที่แอปก็เป็นศูนย์ด้วยนะครับอันนี้ผมจะลองบิดมอเตอร์นะครับ ให้เครื่องเริ่มแยกนะครับ ดูชัดๆครับ ถ้าเหรียญมันนอนอาจจะต้องเกลี่ยๆให้มันขึ้นมาบ้างนะครับตรงนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ ถ้าไหนหลุดบ้างนะครับอาจจะต้องลดความเร็วลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องต้นแบบเครื่องแยกเหรียญอัตโนมัตินะครับ สามารถที่จะทำการดูผ่านตัวแอปพลิเคชันได้นั่นเอง อ่า นี่หมดแล้วครับ พอหมดแล้วปุ๊บก็บิดมอเตอร์ไปทางนี้ อันนี้สามารถปรับความเร็วได้ อ่า นี่คือเร็วสุดนะครับ แต่จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเร็วถึงขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่ามันต้องอาศัยแรงโน้มถ่วงครับ ถ้าเร็วเกินไปมันจะพ้นช่องไปนะครับ อ่า ในกระดับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ จำนวนก็ตามนี้เลยนะครับ หนึ่งบาท ห้าบาท สองบาท สิบ บาทนะ หนึ่งบาท ห้าเหรียญ สองบาท หนึ่งเหรียญ ห้าบาท หกเหรียญ และตอนนี้เหรียญ สิบ บาทนะครับ มาไม่ได้ใส่เข้าไปก็เป็น สามสิบเจ็ด บาทนั่นเองนะครับ ตามในแอปเลยครับผมนะฮะ ครับผมนี่ก็คือการทดสอบในส่วนของตัวเครื่องแยกเหรียญอัตโนมัติเครื่องต้นแบบสามารถที่จะทำการดูผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ได้ควบคุมผ่าน Node เอ็ม ซี ยู นะครับ อี เอส พี แปดสองหก Wi-Fi มนร่วมกับหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสอง ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ